ครับสำหรับท่านที่กำลังหางัวหาควายเข้าฟาร์มอยู่นะครับ หาควายพ่อพันธุ์มื้อนี้ผมมาอยู่ที่อำเภอวารินครับ จังหวัดอุบลราชธานี มาแนะนำฟาร์มควายงามอีกหม่องหนึ่งครับ นี่คือฟาร์ม ชื่อฟาร์มหยังครับ
อภิวิชญ์ฟาร์มครับ
อภิวิชญ์ฟาร์มแนะนำตัวครับ น้อง
ท็อปครับ ผมชื่อท็อป
น้องท็อปเนาะ
ครับผม
อยู่อภิวิชญ์ฟาร์ม
ครับผม อำเภอวารินชำราบครับ
อำเภอวารินชำราบ
จังหวัดอุบลครับ
ถ้าเฮามาแต่อุบล เฮาเข้ามาจั่งใดครับ
เข้ามาทางสี่แยกศรีสะเกษนี่นะครับ
เลยแยกศรีเกษมา
ครับผม
ทางรถไฟเนาะ
ครับ ใต้สะพาน
ใต้สะพาน
โกบอนนี่ครับ
ใต้สะพานโกบอนนะครับ กะสิมีฟาร์มอยู่ข้างใน
ครับ ปักหมุดมาเลยก็ได้ครับ หอเช่าอารีรัตน์
ปักหมุดมาว่าหอเช่าอารีรัตน์เนาะ
ครับผม
แนะนำโตนี่นะครับนี่ ของเฮานี่
เจ้าเป็นหนึ่งครับ
เจ้าเป็นหนึ่งแม่นบ่ครับนี่
ครับผม ลูกชายคุณทวีครับ
ลูกชายคุณทวี
ครับผม แม่เพิ่นเป็นแม่เพชร เป็นสายใบหยก สูง 153 ครับ แม่เพิ่น
แม่สูง 153 แม่เพิ่นบ่
ครับผม
พ่อเด้ครับ
พ่อคุณทวีครับ สูง 150 กว่าคือกัน
เออ ผู้ใดก็สิฮู้จักอยู่เนาะ
ครับผม
ครับ คุณทวี เอา ตัวนี้ดีกรีจังใดนะครับ
ดีกรีแชมป์งาน 3,000 โบกหั่นครับ
แชมป์งาน 3,000 โบก
ครับผม
อยู่ที่
อำเภอโพธิ์ไทรครับ
อำเภอโพธิ์ไทร
ครับผม
เนาะ เดี๋ยวเฮามาเบิ่งรายละเอียดให้น้องท็อปเพิ่นอธิบายให้ฟังครับ มันมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวไหนครับของเพิ่นนี่
หน้าหล่อครับ
หน้าหล่อ
ครับผม
เขาหน้าหล่อคือเจ้าของเหรอ ครับ
เขาเปิดครับ
เขาเปิดคือจังใดครับ
เขาเปิดคือเขาออกนะครับ
เขาเปิดออกทั้งข้างนี่เนาะ
แม่นครับ
ความสูงเท่าใดครับ สูง
145 ครับ
สูง 145 เนาะ
ครับผม
อันนี้แชมป์เนาะครับเนาะ
ครับผม
เออ แชมป์ มีถั่วดีกรีแชมป์ 3,000 โบกว่าหั่น
ครับ
เป็นแชมป์จังหวัดหรือว่าแชมป์
แชมป์จังหวัดนะครับ เป็นงานภายในครับ
งานภายในเนาะครับเนาะ แล้วส่วนอื่นนะครับ เนื้อสันแน่นนะครับ
ขาใหญ่ครับ
ขาเพิ่นนี่
ขาใหญ่ยาว
ขาใหญ่นะครับ สูงความ ช่วงสูงนี่ท็อปสูงเท่าใด
ผม 175 ครับ
175 ขาใหญ่นะครับ ส่วนขาใหญ่ พูดรางวัลกลับมาแล้ว ตัวนี้อายุเท่าไหร่ก็ครับ
18 เดือนครับ
18 เดือน
ครับผม
นี่ ใส่นี่ นี่คือ เขาเอิ้นว่าหยังครับนี่
ผ้าคลุมครับ
เออ ผ้าสามารถนะครับ
ครับผม
เขียนว่า รางวัลชนะเลิศ รุ่น ครับ รุ่นฟันน้ำนมนะครับเนาะ ส่วนสูงไม่เกิน 140 มหกรรมควายใหญ่ควายงาม 3,000 โบกครั้งที่ 1 นะครับ 27 สิงหา ควายเขามาประกวดหลายตัวบ่ครับตอนนั้น
34 ตัวครับ รุ่นเพิ่น
34 ตัวเนาะ
ครับผม
ครับ นี่เฮาเบิ่งเดี๋ยวนี้สมได้แล้วบ่ครับ
ยังอยู่ครับ
ยังบ่ได้ผสมเนาะ
ยัง ครับยังบ่แทงบ้องอยู่
มาอยู่ฟาร์มเฮาได้จักปีแล้วครับจักเดือนแล้ว
ได้มาอยู่ฟาร์มนี่4 เดือนครับ
มาอยู่ฟาร์มได้4 เดือนเนาะ
ครับผม ปั้นได้2 เดือนก็เอาไปสนาม ครับผม
ตัวนี้ยังผสมนะครับต้องรออีกประมาณช่วง
ต้องรอปลายปีหน้าครับสมได้
ปลายปีหน้า
ครับผม
บ่ ผสมไป ประกวดไปแม่นบ่ครับช่วงนี้
ครับผมตัวนี้เดินสายประกวดครับ
อ๋อตัวนี้เน้นเดินสายประกวดนะครับเนาะ
ครับผม
ครับครับ ไอ้นี่ อันนี้เป็นกล้วยประกวดเนาะ
ครับผม
น้องเป็นหนึ่งนี่เป็นกล้วยประกวดเราเวลาเขาเอาไว้นี่เขาต้องเอาหอยไว้อย่างซี่บ่ครับ
กะ ฝึกสมาธิครับเฉพาะ
ฝึกสมาธิเพิ่น
ครับผมช่วงเข้าสนาม
ให้เพิ่นนิ่ง
แม่นครับให้เพิ่นนิ่ง
โอ้
ให้ฝึกการยืนการนิ่งเพิ่น
เขามีหลักเกณฑ์จังไดครับเวลาเขาประกวดนี่
กะเบิ่งความสมบูรณ์ของควายครับ
เบิ่งความ
ครับผมความสมบูรณ์
สมบูรณ์นี่หมายความว่าไง ความสมบูรณ์
สมมุติก็คือเบิ่งโตควายครับว่ามันเป็นจั่งใด
ความสมบูรณ์
ครับผม
ความเท่ความหล่อจังซี่บ่ครับ
ครับผม
อ๋อประกวดนี่ก็สิมีทั้งประกวด ควายผู้ทั้งควายแม่นำบ่ครับ
แม่นครับ
คันแนวนี่คือความนิ่งของมันแม่นบ่ครับ
แม่นครับเบิ่ง
ความนิ่งของมัน
ฝึกความนิ่งเพิ่น
ลางโตก็สิลุกลิก
แม่นครับ อันนี้ให้เพิ่นนิ่ง
อันนี้เพิ่นนิ่งเนาะนี่เนาะ
ครับผม
มาฝึกอยู่กับเฮาบ่ครับความนิ่งนี่
แม่นครับ
คือทุกสิ่งทุกอย่างนี่ เฮามาฝึกเอาเองเลยแม่นบ่
ครับก็มาฝึกเพิ่นนำ
ครับ
ฝึกเองนำครับ
ตอนมาตอนอยู่กับเจ้าของนี่ก็สิ เฮาไปเบิ่งจั่งใดครับตอนสิไป เฮาตัดสินใจซื้อมานี่
ก็มักครับเป็นควาย เห็นแล้ว สะดุดตาเลยตัวนี้ครับ
เบิ่งร่างเบิ่งหยังนำ
แม่นครับ
เดี๋ยวสิถ่ายเอานะ
กระดูกเพิ่นใหญ่ครับ
ครับ
ครับก็
กระดูกเพิ่นใหญ่เบิ่งกระดูกเบิ่งอันนี้เอา
มัก แม่นครับ
พ่อบ่ครับเป็นผู้เบิ่งหรือว่าท็อปเบิ่งเอง
ผมกับพ่อครับเบิ่ง
ไปนำกัน
แม่น
เขาไปหาเลือกเอาไปเอาอยู่คอกเขาเจ้าเลยบ่ครับ
แม่นครับที่แรกไปเห็นอยู่งานสนมครับงานสุรินทร์เพิ่นจัดเพิ่นเอาไปประกวด
ตัวนี้บ่
ครับผม
โอ้
ก็ได้ที่6ได้ถ้วยพระราชทานมา
ได้ที่6
ครับได้ที่6ควาย34 ตัว
โอ้
ได้ที่6มื้อนั้นยังบ่เต็มปานนี้ครับมื้อนั้น
ครับ
ก็
ตอนนั้นยังบ่เต็มซ้ำนี่
แม่น มักกระดูกเพิ่นครับมื้อนั้น
อยู่
บัดนี้กลับ
ในสายตาแล้ววันถอมื้อนั้น
แม่นครับมักแล้วครับบัดนี้ก็กลับมาจากสนามก็เลยคุยกับพ่อว่ามักแล้วตัวนี้
มากแล้ว
ไปก็เลย3 มื้อต่อมาก็เลยไปเบิ่งครับ
โอ้คือหลังจากงานนั้นแล้ว
ครับ
3 มื้อเข้าไป3 มื้อนี่เข้าไปหาเพิ่นอยู่ฟาร์มเลยขอที่อยู่ขอยังติดต่อกันไว้
แม่นครับ ครับผม
โอ้คือไปเห็นเทื่อเดียวก็ติดใจเลย
ครับ แม่นครับ
เอามาเลย เนาะนี่คือเจ้าเป็นหนึ่งนะครับ
ครับผม
อนาคตนี่
อนาคตพ่อพันธุ์ครับ
อนาคตพ่อพันธุ์นะครับมาชมตัวจริงได้เลยครับที่อภิวิชญ์ฟาร์มนะครับอภิวิทย์นี่ชื่อพ่อบ่ครับ
แม่นครับ ชื่อผมครับ
ชื่อท็อปเนาะโอ้ท็อปนี่อายุเท่าไหร่ครับเดี๋ยวนี้
14 ปีครับ
โอ้ นายฮ้อยท็อป นายฮ้อยอายุ14 ปีครับ
ครับ
คนรุ่นใหม่นี่ทุกเมื่อนี่นายฮ้อยมีแต่รุ่นนี้แหละครับนายฮ้อยมีแต่คนรุ่นใหม่หมดนะครับอ่ะบ้านนี้ เดี๋ยวเราไปเบิ่งพ่อพันธุ์
ครับผม
ตัวนั้น นี่คืออีกตัวหนึ่งนะครับพ่อพันธุ์ของ
ครับผม
ฟาร์มเลยนะครับพ่อพันธุ์ของฟาร์มที่กำลัง รับสมอยู่ตอนนี้ นี่ซื้อว่าจังไดครับนี่
เจ้าห้างทองครับ
เจ้าห้างทอง
ครับผม
ครับ นี่อันนี้ส่วนสูงเท่าไหร่ครับ
155 56ครับ
155 150โอ้ว่าเป็น
ครับผม
โอ้ได้ประกวดบ่ครับนี่
ก็ได้แชมป์งานย่างศรีสุราษฎร์ครับบาง
งานหยังครับ
งาน
ย่างศรีสุราษฎร์แชมป์มากนะครับเนาะ
แชมป์ครับ
ตอนนี้เขารับสมอยู่จังไดครับนี่
เปิด 1,500 บาทครับ
ครับ
ประกันจนติดครับ
ประกันจนติดให้เอามาที่ฟาร์มนี่เลยนะครับ
ครับผมหรือไผบ่มีรถมากอะติดต่ออ้ายเราได้ครับ
ปัก โอ้มีรถบริการกะค่ารถก็ตั้งหากเนาะ ครับ อันนี้อายุจักปีครับ
2 ปี 4 เดือนครับ
2 ปี 4 เดือนเนาะครับเนาะเจ้าห้างทองเอาผู้ใดสนใจมาเป็นถือว่าเป็นหัวน้ำอยู่เนาะตอนนี้เนาะ
ครับผม
พัฒนาแล้ว นะครับ บ้านนี้เพิ่นก็สิออกเพิ่นมีออกบัตรให้แม่นบ่สมแล้ว
ครับผมมีใบผสมครับ
มีใบผสมให้นะครับประกันให้จนติด
เป็น ตัวนี้เป็นร้านใหญ่หางหน้าครับ
เอา ร้านนี้ก่อน
ร้านใหญ่หางหน้า
ใหญ่ห้างนา
ครับแม่เพิ่นเป็นแม่เขียว
เอ้า
อยู่อุทัยลอยครับเป็นควายอุทัยลอย
โอ้ครับน้องท็อปไอ้บรรยายในว่าตรงไหนที่มันน่าสนใจสำหรับโตเจ้าหางทองนี่ บัดเทื่อเขาเจ้ามีงัวเมีย
ครับ
เบิ่งด้วยว่ามันมองไหนที่น่าสนใจของเฮานี่
ครับผมความจุดเด่นของเพิ่นก็ หนาครับ
ความหนา
ครับ
เนื้อหนัง
ยาวครับ
โตใหญ่ยาว
ครับผม
ครับ
หนาเป็นควายที่หนาครับ
ครับ
กระดูกโครงสร้างปรับเรื่องโครงสร้าง
โครงสร้างดี
ครับผม
ครับอยากได้กล้วยตัวใหญ่ๆแนวนี้นะครับ กะติดต่อได้น้องท็อปเลยนะครับ มีคนถามว่า ถ้าเฮาอยากให้ควายแม่เป็นสัตว์นี่ เฮาเฮ็ดมันมีวิธีบ่
ก็ มีวิธีครับก็ เฮาเบิ่งรอบแรกนี่ ถ้ามันขึ้นรอบนี้เฮาสมบ่ทันนี่
ครับ
เฮานับไปอีก20มื้อครับ หรือฉีดยา AD3E กระตุ้น ก็ได้ครับ
โอ้ฉีดยา
แล้วก็นับไปอีก20มื้อครับ
ก็ติดต่อกับหมอ
ครับผม
งัวหมอกล้วยไก่บ้านเฮาเลยเนาะ
ครับ
ให้เพิ่นฉีดกระตุ้นให้ นะครับหลังจากนั้นเฮาก็เบิ่งเอาเนาะ
แม่นครับเบิ่งสังเกตสัตว์เอา
ครับ
แม่นบางตัวก็เป็นสัตว์เงียบครับ
ครับ
ถ้าเบิ่งตัวผสม
ครับ เอาพี่น้องสนใจเบิ่งเอาเด้อหม่องนี้เด้อมักส่งนี่บ่ครับส่งใหญ่ๆผมว่าสมบูรณ์คักกะละ แชมป์ดีกรีแชมป์มาแล้วนะครับทั้งสองตัวอยู่นี่ฝากฟาร์มเขาเนี่ยครับให้
ครับผม
FC ผู้ติดตามได้
ครับผมอภิวิชญ์ฟาร์มครับตั้งอยู่ที่หอเช่าอารีรักษ์ครับ
ครับ
ตำบลข้าวน้ำแสบอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีครับ
เบอร์โทรครับ
0866482309 ครับ
0866482309 เนาะ
ครับผมติดต่อมาได้ครับ
ครับผมโอเคขอบคุณหลายๆครับขอบคุณที่ติดตามนะครับอย่าลืมกดแชร์ให้ในเด้อครับให้พี่น้องผู้มักพัฒนางัวควายเฮาได้
ใคร สนใจอยากผสม
ชื่นชมกันครับขอบคุณครับ